รวมคำสอนของคุณแม่บุญเรือง ตงบุญเติม จากแนวทางขั้นต้นของผู้ปฏิบัติที่จะเข้าถึงพุทธธรรม ในหนังสือคุณแม่บุญเรือน ตงบุญเติม อนุสรณ์ 1. การทำสมาธิให้ลุล่วงตามแบบของพระพุทธองค์นั้น ยังไม่เพียงพอ จำเป็นต้องรักษาศีลให้บริสุทธิ์ด้วย แม้แต่ศีลห้ารับอพรหมก็จะเป็นเสมือนมีเรือที่จะข้ามโอคะให้ถึงฝั่งได้แล้ว แต่ถ้าไม่มีกรรมบท10หรือบารมีทั้ง10ให้สมบูรณ์ ก็จะเป็นเสมือนเรือที่ไม่มีพาย ต่อให้นั่งหลับตาทำสมาธิสักเท่าไร ก็จะเกิดผลที่ถูกทางนั้นไม่ได้ เพราะไม่มีศีลวิสุทธิ์ จึงนับได้ว่าเสียเวลาเปล่า ถ้าจะปฏิบัติให้ถูกแล้ว เพียงแต่มีศีลดังกล่าว ก็อาจจะได้รับความสุขได้ เพราะกาย วาจา ใจ ทั้งสามเป็นของทำได้ไม่ยาก เช่นถวายชีวิตกับพระรัตนตรัยแล้ว ก็เชื่อฟังถ้อยคำที่พระภิกษุพุทธบริษัท แสดงธรรมคำสอน เมื่อได้สดับแล้ว จงนำมาปฏิบัติลองดูสักครั้ง วิธีง่ายๆ ให้ดูที่สังขารร่างกายของเราว่า มีอะไรเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจบ้าง มีแต่ขี้ทั้งนั้น ขี้เต็มตัว แต่ขี้เกียจนั่นสิร้ายกว่าเพื่อน ถ้าจะสันนิษฐานดูให้ละเอียด จะเห็นได้ที่คนอื่นก่อน อาทิเช่น ผิวหนังตามร่างกาย เนื้อดีๆ พอถูกข่วนหนังถลอก ก็อาจจะมีหนองได้ เช่นนี้เห็นง่าย หรือผมเล็บ ฟัน หูจมูก เหล่านี้ควรจะพิจารณาให้เกิดธรรมสังเวชให้ได้ ถ้าเกิดธรรมสังเวชในขณะใด ก็ให้เร่งรีบเพ่งดูให้ชัด เผื่อจะเป็นเหตุให้เห็นของจริงได้บ้าง ถ้าจะทำกรรมฐานอย่างสมัยใหม่ ต้องรู้เท่าทันว่า ลืมตาเห็นรูป ก็ให้จิตอยู่ในกาย ไม่ให้รับอารมณ์ที่ส่องเข้ามาภายใน พยายามทำสมาธิ ด้วยจิตที่มีศีล เป็นประดุจนายบ้านที่ประตูกั้นแข็งแรง และมีกระดิ่งอานัตสัญญาณเครื่องหมายเปิดประตู เหตุภายนอกเหมือนกับคนที่กดกระดิ่ง อารมณ์เหมือนเสียงกระดิ่งที่แล่นมาตามสาย หรือกระดิ่งไฟฟ้าเป็นต้น สติสัมปชัญญะเป็นประดุจนายบ้าน มีสมาธิอยู่ในตัว อาจรู้เท่าว่า ใครคนดีหรือคนชั่วที่จะเข้ามาในบ้านนั้น เพราะเห็นก่อนที่จะเปิดประตูให้ ถ้าคนร้ายก็ไม่ยอมเปิดรับ การทำความดีนั้น ไม่ต้องลงทุน เพียงแต่ใช้กำลังใจที่เข้มแข็ง เหมือนกับจับกังที่ยกของหนักๆ เช่นข้าวสาร1หรือ2กระสอบเขาก็ยกไหว เพราะอาศัยกำลังกายที่แข็งแรง ประกอบด้วยจึงจะได้ ส่วนการเรียนธรรมนั้น ไม่ต้องแบกเหมือนกระสอบข้าวสาร เพียงแต่ละเท่านั้น เช่นละทิฏฐิ อันผิดของตนให้สิ้นไป ก็จะกลายเป็นสัมมาทิฏฐิแท้ ด้วยอำนาจของจิตที่อบรมฝึกฝนแก่กล้า การที่เรียกว่าแก่กล้านั้น หมายถึงอินทรีย์แก่ ดังที่ได้กล่าวไว้ กล้านั้นได้แก่ กล้าทำความดีทุกชนิด เมื่อจิตดีมีสมาธิแน่วแน่ กิจการทั้งหลายก็ก้าวหน้า การเรียนธรรมก็เหมือนกัน ถ้าจะเรียนแต่สมาธิหลับตาอย่างเดียว ก็เท่ากับตาบอดคลำช้าง หรือเรียนดีเกินไป เช่น เรียนอภิธรรมอย่างเดียว โดยศีลไม่บริสุทธิ์ หรือไม่ละ โลภโกรธหลงให้สิ้นเชิงแล้ว ก็จะเป็นเสมือนนักเรียนไทยไปเรียนภาษาคนอื่น โดยลืมภาษาของตนเสีย สมมุติว่าไปเมืองนอกรู้ภาษาต่างประเทศ เมื่อกลับมานำมาใช้กับชาวนาชาวสวน ก็เลยพูดไม่เข้าใจกัน เช่นเดียวกับอภิธรรมสังคหะ ถ้าเรียนตามแบบก็เท่ากับไปเรียนเอายอดของความรู้ ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ แล้วมาเรียงไว้ เท่ากับปลูกต้นไม้เอายอดลง ความเป็นจริงในเบื้องต้นในพระปฐมสมโพธิที่ได้เรียนกันเป็นแบบฉบับนั้น ก็มีพระอภิธรรมควบกันมาด้วย ฉะนั้นแม้แต่เรียนปริยัติก็จริงเท่ากับเรียนอภิธรรมไปในตัว ไม่จำเป็นที่จะไปเรียนชั้นสูงลงมา การเห็นจิตเจตสิกของตนนั้นเป็นการเห็นยาก ถ้าจิตไม่สงบจากบาปแล้ว จะเห็นจิตที่บริสุทธิ์ไม่ได้เลย แต่จิตดวงเดียวยังคุมไว้ไม่ใคร่จะอยู่ ยังไปแยกเจตสิก ซึ่งเป็นของหลวงออกมา นับถ้วนยิ่งไปกันใหญ่ มัวแต่นับและจำไม่รู้จักจบเสียที วิธีง่ายๆก็คือ สมาธิลืมตานั่นเอง เพียงแต่รู้เท่าอายตนะภายใน6ภายนอก6และกองวิญญาณ6รวมเป็น18คือธาตุ18นี้ ถ้ามีสมาธิมั่นและต้องมีอธิวาสนขันติ สติ สมาธิ ปัญญากำกับอยู่แล้ว ธาตุทั้ง18นี้จะดับไปเอง ไม่ว่าจะทำกิจการใดๆก็ดี ถ้ากลัวทุกข์จะเกิดอยู่เสมอ แล้วย่อมเป็นสุข เหมือนกับมีแก้วสารพัดนึกอยู่ในตัว แก้วมีถึง6แห่ง มีตาเป็นแก้ว คือตาใส ไม่ใช่ตาที่ขุ่นมัว เพราะเห็นเขาจะทำอะไร ก็ให้พิจารณาว่า สิ่งนี้ผิด สิ่งนี้ถูก ถ้าสิ่งที่เห็นนั้นเป็นมงคล ก็ให้นำมาใช้ นึกจะดูหนังสือ ก็ดูได้ เรียกว่าตาใสเป็นแก้ว ไม่เพ่งโทษคนอื่น ไม่มองคนอื่นด้วยการเหยียดหยาม มองแล้วไม่เป็นอุเบกขา ไม่ยินดียินร้าย เรียกว่าตาใสเป็นแก้วสารพัดนึก หูเป็นแก้ว เมื่อฟังคำสอนก็รู้ได้ทันท่วงที และจำมาปฏิบัติ หรือจะฟังเสียงดีดสีตีเป่า ไม่ยินดีในสิ่งเหล่านั้น และไม่ติดในสิ่งเหล่านั้น จึงจะเรียกว่าหูที่เป็นแก้วสารพัดนึก จมูกเป็นแก้วนั้น คือหายใจเข้าออก เมื่อสูดกลิ่นหรือหอม ก็ไม่ได้ยินในสิ่งเหล่านั้น เมื่อคุณครูหรือผู้ปกครองจะสอน ก็ไม่ต้องทำจมูกฮึดฮัดในท่าขัดเคือง ดัดจมูกไม่ให้ยินดีในสิ่งต่างๆ ที่เรียกว่า จมูกเป็นแก้วสารพัดนึก ปากเป็นแก้ว คือจะพูดสิ่งหนึ่งสิ่งใด ก็ให้มีสัตย์จริงทุกคำ ตลอดจนกระทั่ง รับประทานอาหารก็ไม่ให้ติชม จึงจะเรียกว่า ปากเป็นแก้วสารพัดนึก นึกจะพูดสิ่งใด ก็มีแต่ประโยชน์ทั้งสิ้น มีคนเชื่อถือโดยการพูดความจริง มือเป็นแก้ว ไม่แตะต้องของผู้อื่น มือบริสุทธิ์ไม่ขโมยและไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ไม่ประทุษร้ายมิตร ด้วยการลงมือทำร้ายผู้ใด ได้อาศัยเขียนหนังสือทำการบ้าน หรือเพื่อกิจการที่เป็นสัมมาอาชีวะทุกชนิด จึงจัดว่า มือเนรมิต เป็นมือแก้วสารพัดนึก กายแก้วนั้นสำคัญมาก เพราะเป็นที่ตั้งของแก้วทั้งห้า ต้องอาศัยส่วนรวมของแก้วอยู่ที่กายทั้งสิ้น คือกายนั้นตลอดกระทั่งกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม รวมอยู่ที่กายทั้งสิ้น ถ้าไม่มีกายแล้ว ก็จะไม่มีที่ตั้งแห่งแก้วทั้งห้านั้น